อันนี้
ถ้าเราขี่รอบเมืองนี้เต้าใดนี่เจ้า
นี่ราคามาตรฐานเลยเจ้า มีรอบเมืองเล็ก 300 บาท รอบเมืองใหญ่ 400 บาทเจ้า ถ้าไปไหว้พระคือ 1 ชั่วโมง 500 บาท
อ๋อ
ราคานี้ไทยฝรั่งราคาเดียวกันหมดเจ้า
โอเคเจ้ารอบเมืองนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยว
ถ้ารอบเมืองใหญ่เราไปผ่านบ้านเก่าแถมแวะบ้านหลุยเพื่อนเจ้า
อ๋อมาหลุยค่ะ
บ้านหลุยกินโนเว่นเป็นบ้านของนายฝรั่งเพิ่นมาสัมปทานบ้านที่บ้านเฮาเจ้า
เออน่าแอล
แวะแอวได้
เดี๋ยวต้องมาข้างหน้านี่จุดอยู่ตอนนี้ตลอดเหมือนกันเจ้า
มาแน่
สวัสดีเจ้าที่นี่ลำปางหนาวันนี้เราพามาแอววัด
สีชุม
ศรีชุม เข้าได้กว่านี้
เออ
เออ วัด เป็นห้องวัดไหนนี่
วัดศรีชุม
โอ้สวยงาม
เจ้าสวัสดีช่อง
Sook Sj Channel วันนี้เรามาที่ลำปางลำปางอะไรนะลำปางหนาลำปางหนาวนี่ลองดูมุมนี้
ปางหนาวมาก
อันนี้คือวัด
สีชุม
ศรีชุมเป็นสมัยที่พม่าเปิ้นมาสัมปทานป่าไม้สักเปิ้นมาสร้างไว้ ที่ลำปางนี่ก็มีหลายที่นะนี่อยู่ในเมืองเนาะเราไม่เคยรู้เนาะสวยนะ เดี๋ยวเราไปถามไหมว่าเปิ้นแอวกันที่ไหนได้พ่องแกนี่อันนี้ก็สวย ไม่ต้องไปถึงเมืองพม่า นี่ปีใหม่ ไม่ต้องไปถึงพม่ามาที่ลำปางก็เที่ยววัด ไทยใหญ่ได้ มันต้องมีแบบ ประวัติเนาะเราต้องไปซ่อหาประวัตินะเดี๋ยว พามา นี่เราไปไหว้พระมีโบสถ์สองที่ ร่มรื่นมากอยู่ในตัวเมืองตรงข้ามมันก็เป็นมัสยิดเหรอ เป็นวัดเก่าแก่ ดั้งเดิมสมัย เคย search ดูบอกว่าสมัยม่านคอง อะไรนะพม่านี่สมัยก่อนเปิ้นเรียกว่าอะไรนะม่าน ม่านหรือเงี้ยวเนาะ ม่านหรือเงี้ยวเปิ้นบอก นี่ก็จะเป็นศิลปะแบบ พม่าไทยใหญ่เจ้าพม่าเนาะไทยใหญ่ก็คือไทยใหญ่ศิลปะแบบพม่านี่
อืม
โอ้สวยงาม ตอนนั้นพ่อกับแม่มาไม่ได้พามาเที่ยว
เนี่ย พระพุทธรูปเหมือนพระที่เขาเงยเอกไปอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ เหมือนกันเลยเนาะ
อืม เออ
อ๋อ นี่ไง
มีบุญเยอะ
ตัวหนังสือเป็นพม่าด้วย อันนี้เขาว่าขนานนามว่าวัดอุโบสถวัดศรีชุมเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ จศ 1263 อุโบสถผู้นำสร้างคืออู่จ่วยองสามีแม่เลี้ยงโต๊ะ กับ ทายก5 คน ได้ร่วมมือกันสร้างดังต่อไปนี้ นี่เป็นภาษาพม่า พ่อเลี้ยงหม่องแม่เลี้ยงคำสุข พ่อเลี้ยงจุ๋ยยินแม่เลี้ยงคำมูลพ่อเลี้ยงจุ๋ยอ่องแม่เลี้ยงน้อย พ่อเลี้ยงโพเข่งแม่เลี้ยงอ่อน พ่อเลี้ยงสวยปิ แม่เลี้ยงถา เรียกชื่อเป็นภาษาไทยว่าวัดศรีชุม เรียกชื่อเป็นพม่าว่าวัดหย่องไว้จ้อง เป็นที่ตั้งของวัดเก่ามาทีเดียว ไม่มีพระ
หลังวันทอง
มันบอกว่านี่ ก่อนเดิมทีเดียวมีแต่เพียงศาลาหลังหนึ่งกับบ่อน้ำและต้นศรีมหาโพธิ์ ไม่มีเท่านั้นไม่มีกุฏิไม่มีพระเพราะต้นศรีมหาโพธิ์ล้อมวัดอยู่ อันนี้วัด อันนี้พระแบบพม่า
พุทธรูปพระประธานในโบสถ์วัดศรีชุม
สักเหรอลุงเจ้า
หืม
นี่ไม้สักเหรอ
ไม่รู้ไม้อะไร แต่เป็นไม้นี่แหละ
นี่ดู
โบสถ์โบสถ์จริงๆอะเนี่ย
เขาเรียกว่าต้นมหาโพธิ์
อืม
สวยมากเลย มาลำปางมีที่เที่ยวตั้งเยอะ ไม่มีอะไรหน่อยนะนี่เหรอ
ไม่ใช่
หรือว่านี่
เออ
เหมือนได้ไปเที่ยวพม่าเลย ร่มรื่นเจ้า มีต้นไม้ มีพระเจดีย์ เดี๋ยวเราไปไหว้เจดีย์ แล้วก็มีโบสถ์สองหลัง โบสถ์ใหญ่ โบสถ์เล็ก เราไปดูป่ะ ลุงไปถามอะไร
วัดพม่า เมื่อก่อนก็สวยเนี่ย
ขึ้นไปได้
เพดานเพเดินนี่มีลูกแก้วเต็มไปหมดเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีอะไรสักอย่างนะเดี๋ยวนี้
ขึ้นไปได้ไหมครับ
ได้ครับได้ประตูนี่
อ๋อ สร้างขึ้นมาเมื่อก่อนไฟไหม้กระเจาะ
ครับเมื่อก่อนเป็นไม่
ไม่อยู่ สวย ไม่เคย
จริงๆแล้วที่ลำปางนี่มันมีวัดพม่าตั้งหลายใช่ไหมเจ้า
มีหลายแต่นี่ใหญ่ที่สุดละ
นี่ใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดละก็สวยที่สุดละ
อ๋อแล้วอยู่ในเมือง
ครับผม
เมื่อก่อนไม่มี
สวยที่สุด ร่มรื่นเจ้าวัดมหาโพธิ์ มาแอวได้อยู่ในลำปางแอวทั้งแบบทางเหนือ มีทางนี้มีอาหารปลาด้วยว่ะลุง ลองเดินไปดู ศาลาไม้สักพันปี
พระไม่ใช่ศาลาพระ ตัวพระ
เอาเหรอ
ศาลาพระไม่สักพันปี
อ๋อ ตรงไหนตรงเนี้ยใช่ไหมเจ้า
นี่ครับนี่โดมขาวนี่ครับ
อ๋อ นี่ขาวๆนี่ใช่ไหมเจ้า อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ๋อ นี่ไง ศาลาพระพันปี โอ้ นี่ อยากให้ FC ทุกคนมาเที่ยวดู ศาลาพระพันปี พระโบราณนี่มีต้นไม้ตรงนี้ด้วย
พุทธรูปปางมารวิชัย
ถือว่ามีบุญ ได้มาไหว้พระ
ไม้สักพันปีทั้งองค์
พระพุทธรูปปางมารวิชัยแกะสลักไม้สักพันปีอ๋อทำมาจากไม้สักพันปีโอ้โหมีบุญนะเนี่ยได้มากราบ
เป็นไม้สัก อืม
ขอให้ FC ของเราช่อง Sook Sj รับบุญพร้อมกันนะคะขออนุญาตถ่ายค่ะขออนุญาตถ่ายแล้วค่ะเพื่อไปเผยแพร่ทางพระพุทธศาสนาอนุพันปีตรงนี้เป็นโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็ที่ให้อาหารปลาค่ะมีห้องน้ำไหมลุงนี่คืออะไรอ๋อที่ให้อาหารปลาโอ้นี่ด้านหลังแม่ชีคะถ้าเราจะเข้าโบสถ์เข้าตรงไหนคะ
แม่ชีเป็นคนที่อื่นเพิ่งมาถึง
อ๋อขอบคุณค่ะ
แม่ชีก็มาเที่ยวเหมือนกัน
เอามาเที่ยวเหมือนกันแม่ชีก็มาเที่ยวว้าวนี่เดินเที่ยวรอบๆวัดค่ะโอ้นี่ต้นอย่างหาลุงต้นไทรเหรออ๋อ
ใส่ใส่มันมาก่อนที่ม่วง
ต้นไทร ร่มรื่นค่ะนี่ด้านหลังวัดมีอาหารใหญ่ที่สุดละด้านหลังนี่ก็เป็นวัดแต่ไม่มีคนพม่าอยู่ใช่ไหมลุงแต่ว่าสมัยก่อนนี่คนสร้างเปิ้นสร้างไว้เฉยๆแบบโบราณใครชอบเที่ยวสไตล์นี้มาได้นะเจ้านี่คืออะไรนี่เราไปอ่านดูก่อนนี่หอระฆังเหรอนี่ไงมันบอกว่าวัดศรีชุมตั้งอยู่เลขที่198ถนนศรีชุมแม่ทะบ้านศรีชุมตำบลสวนดอกอำเภอเมืองจังหวัดลำปางสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายที่ดินตั้งแต่วัดมีเนื้อที่9ไร่16ตารางวาอาคารเสนาสนะประกอบด้วยอุโบสถศิลปะแบบพม่ามีหลังคาทรงปราสาท7ชั้นหอสวดมนต์พระกุฏิ2หลังปูนิชวัตรเจดีย์พระพุทธรูปจากประเทศพม่าและพระพุทธรูปปางต่างๆอีกมากมายวัดศรีชุมได้ประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานและประกาศขอบเขตในพื้นที่พ.ศ.
เนี่ย
2528โดยมีสิ่งสำคัญที่อยู่ในเขตโบราณสถานได้แก่พระวิหารหอสวดมนต์พระอุโบสถทรงจัตุรมุขวัดศรีชุมสร้างเมื่อพ.ศ.
2433 โดย จองตะกา อูโย พ่อเลี้ยงหม่องยีและแม่เลี้ยงป้อม ได้พระราชทานวิสุงคารารามสีมา พ.ศ. 2436 นี่ไง นี่หออะไรเจ้านี่ มีเจดีย์ มีหอพระอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นเจดีย์ สวย สวัสดี เราขออนุญาตขึ้นหน่อยนะจ๊ะ โอ้โห สวยมากเลยทุกคน เงียบสงบเที่ยวโบราณสถาน นี่บันได สวยงามตามท้องเรื่อง คุณลุงที่เฝ้าที่นี่เขาบอกว่า มันเคยโดนไฟไหม้ไปรอบหนึ่งเปิ้นก็ บูรณะขึ้นมาสวยงาม เป็นไม้สัก โบสถ์ไม้สักทั้งนั้นเลย สวยมากเลย พระพุทธรูปก็สวยขออนุญาตถ่าย ได้ไหม พระพุทธรูปทรงพม่าสวยงามจ้ะ ไม่มีที่อ่าน เราไม่รู้ว่านี่คือ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ธรรมาสน์หรือเปล่า ที่แบบ พระนั่งสวด เป็นไม้สักทั้งหมดเลยทุกคน สวยงาม ใครมาเที่ยวลำปางก็ ลองแวะมาเจ้า ภาพลำปางในอดีต มีช้าง มีม้า มีไม้สัก เมื่อก่อนนี้ลำปางเขาเรียกว่าอะไรนะ เขลางนครใช่ไหมคะ เมืองเขลางนคร รถไฟเราไปมาแล้ว บ้านบอมเบย์ จากอุโบสถนี้ลงไปนี่เจดีย์เดี๋ยวเราไปไหว้เจดีย์ อาคารเก่าแก่เงียบสงบ ยุครุ่งเรืองในอดีต โอ้ถ้าเป็นยุคนั้นก็ถือว่าใหญ่นะ สวยมากเลย
ดูดิ อ่านช่องไหม
อันนี้เป็นห้องอย่างคะ
อืมกัน
มันเปิ่นบ่มีคำบอกกล่าวไว้เนาะเราต้องถาม
อืม
ถ้าให้ข้อมูลผิดก็ขออภัยเจ้า เพราะว่ามัน ไม่มีอะไร
เนี่ยสวยมากเลย
เขียน ใช่
ทำจากไม้
อ๋อ นี่ทำจากไม้กะ
อืม
โอ้
แกะสลักจ้างมา
อันนี้สวยมากเลย ที่เชียงรายก็มีนะเนี่ย วัดเขาเรียกวัดไทยใหญ่ก็ลักษณะคล้ายๆเนี่ยเหมือนแม่ฮ่องสอนเนาะ แต่นี่คือลำปางสวยงามมาก มองไปทางนี้สวยจริงๆจ้ะ ไม่คิดนะว่าจะอยู่ในเมืองเงียบมาก เงียบสงบ มีต้นมหาโพธิ์ล้อมรอบวัด เมื่อกี้ไปอ่านว่าต้นมหาโพธิ์ มุมนี้จะสวยมากจ้ะ ก็สวยไปอีกแบบน่ะเนาะศิลปะพม่า โบราณสถานเจ้า ต้นมหาโพธิ์ ใหญ่มาก ขอสำรวจนะคะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย วันนี้ลูกมาขอถ่ายเพื่อไปเผยแพร่เป็นทางพระพุทธศาสนาไม่ได้มาลบหลู่ดูหมิ่นแต่อย่างใด ขออนุญาตถ่ายสาธุ ขอให้อนุญาตให้ลูกถ่ายด้วยนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง สวยมากเลย ศิลปะพม่า สร้างมา สวยงามมาก ตรงนี้ก็สวยต่อ งาม ก็ จะเงียบๆนิดนึง ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ <coughs> เดี๋ยวเราไปหากินข้าวก่อน แถวนี้ไม่รู้ว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่อะไร มาลำปางนี่ของกินก็เยอะนะ แต่ ถ้าดั้งเดิมเขาบอกว่าอะไรนะ เมืองลำปางนี่เมืองก๋วยเตี๋ยวอะเนาะเมืองเส้น วัดศรีชุม นี่อ่านว่าอะไร นี่มีทั้งภาษา ไทย ภาษาอังกฤษ พม่าจาก โบราณสถาน ไป สวยมากเลยเนี่ยมุมนี้งาม งาม ก็จะมีพระแล้วก็มีคนได้เข้ามา
ไฟไหม้เมื่อปีพ.ศ. 2535
เคยถูกไฟไหม้เมื่อปี 2535 ก็เลยบูรณะขึ้นมาอาจจะดูใหม่ เพราะว่าอันหลังเก่านี่ไฟไหม้ไปแล้ว
เที่ยว
โบราณสถานสมัยที่แบบ ยุครุ่งเรืองที่พม่ามาทำการค้าขายที่ลำปาง
พระธาตุที่เห็นข้างหลังก็สร้าง 2491 อายุ
เจ้า เดี๋ยว
70 กว่าปีละ
ไว้เราวัดศรีชุม
วัดศรีชุม
เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนนะ
โกหง
โกอะไรนะ
โกหง
โกฮง ที่ หอนาฬิกา
หอนาฬิกา
ลำปาง โอเค คลิปนี้ บ๊ายบาย